ครั้งที่สองร้อยสิบเอ็ด
ชีวิตของผู้ที่เป็นพระอริยสาวกนั้นท่านจะดำเนินชีวิตอย่างไรก็เป็นที่น่าสนใจ ท่านจะมีการ ให้ วัตถุเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นมากน้อยอย่างไรเพราะเหตุว่าท่านผู้ฟังอยากจะถึงความเป็นพระโสดาบันบุคคล และก็ยังอยากจะทราบว่าผู้ใดเป็นพระโสดาบันบุคคลแล้วบ้าง ไม่ทราบท่านจะเอาอะไรเป็นเครื่องวัดเครื่องพิสูจน์ว่าบุคคลใดเป็นพระโสดาบันบุคคลมีชีวิตเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรเพราะว่าบางท่านนั้นคิดว่าผู้ที่ เจริญวิปัสสนาก็จะต้องละบ้านเรือนไป ไม่ยินดีในโภคะในอะไรต่างๆและก็มีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงผิดปกติไป จากที่เคยเป็นบางท่านก็คิดอย่างนั้นคาดคะเนเอาเอง แล้วก็เข้าใจเอาเองว่าบุคคลนั้นบุคคลนี้เป็นพระโสดาบันเป็นพระสกทาคามีเป็นพระอนาคามีเป็นพระอรหันต์ โดยที่ไม่ได้เจริญสติรู้ว่าการที่จะบรรลุคุณธรรมอย่างนั้นได้นั้น จะต้องอาศัยปัญญาที่เกิดขึ้นเพราะการอบรม ข้อความต่อไปพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระคฤหบดี อริยสาวกนี้แลย่อมเป็นผู้กระทำกรรมอันสมควรสี่ประการ ด้วยโภคทรัพย์ที่ตนหามาได้ด้วยความขยันหมั่นเพียร สั่งสมขึ้นด้วยกำลังแขนมีเหงื่อโทรมตัว ประกอบในธรรมะ ได้มาแล้วโดยธรรมกรรมะสี่ประการเป็นไฉน อริยสาวกทำงานได้ไหมคะ หรือว่าคนที่จะเป็นพระอริยสาวกต้องอยู่ในป่าถึงจะเป็นพระอริยสาวก แต่พระผู้มีพระภาคตรัสกับท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีว่าดูกระคฤหบดี อริยสาวกนี้แลย่อมเป็นผู้กระทำกรรมอันสมควรสี่ประการด้วยโภคทรัพย์ที่ตนหามาได้ด้วยความขยันหมั่นเพียร สั่งสมขึ้นด้วยกำลังแขน มีเหงื่อโทรมตัวประกอบในธรรมะได้มาแล้วโดยธรรมะ กรรมสี่ประการเป็นไฉน อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมเลี้ยงตนให้เป็นสุข เอิบอิ่ม บริหารให้เป็นสุขโดยชอบ เลี้ยงมารดาบิดาให้เป็นสุขเอิบอิ่ม บริหารให้เป็นสุขได้โดยชอบ เลี้ยงบุตรภรรยาคนใช้คนงานและบริวารให้เป็นสุขเอิบอิ่ม บริหารให้เป็นสุขได้โดยชอบ เลี้ยงมิตรและอำมาตย์ให้เป็นสุขเอิบอิ่มบริหารให้เป็นสุขได้โดยชอบด้วยโภคทรัพย์ที่ตนหามาได้ด้วยความขยันหมั่นเพียร นี่เป็นฐานะข้อที่หนึ่งที่อริยสาวกนั้นได้ถึงแล้ว คือถึงโดยควรแก่เหตุได้บริโภคแล้วโดยควร ท่านผู้ฟังที่มีโภคทรัพย์แล้วไม่ใช้ ไม่บริโภคให้เป็นประโยชน์แก่ตน การที่ท่านบำเพ็ญบุญกุศลมาแล้วก็ได้รับผลของบุญกุศลด้วยการที่ได้โภคสมบัติต่างๆแต่ไม่ใช้ให้เป็นประโยชน์ บุญที่ท่านได้บำเพ็ญมาแล้วก็เป็นหมัน ไม่ได้อำนวยประโยชน์สุขอะไรให้เลย มีเงินทองมากมายเยอะแยะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นผลของบุญกุศลที่ได้กระทำแล้ว แต่ไม่บริโภคไม่ใช้ทรัพย์นั้นให้เป็นประโยชน์ และเงินทองนั้นจะมีประโยชน์อะไรถ้าไม่ใช้ แต่ว่าผู้ที่เป็นพระอริยสาวกย่อมเลี้ยงตนให้เป็นสุขเอิบอิ่มบริหารให้เป็นสุขโดยชอบเลี้ยงมารดาบิดาให้เป็นสุขเอิบอิ่มบริหารให้เป็นสุขได้โดยชอบเลี้ยงบุตรภรรยาคนใช้คนงานและบริวารให้เป็นสุขเอิบอิ่มบริหารให้เป็นสุขได้โดยชอบ เลี้ยงมิตรและอมาตย์ให้เป็นสุขเอิบอิ่มบริหารให้เป็นสุขได้โดยชอบด้วยโภคทรัพย์ที่ตนหามาได้ด้วยความขยันหมั่นเพียร นี้เป็นฐานะข้อที่หนึ่งที่อริยสาวกนั้นได้ถึงแล้ว คือถึงโดยควรแก่เหตุได้บริโภคแล้วโดยควร คนอื่นติเตียนท่านได้ไหมคะ ในเมื่อเป็นโภคทรัพย์ที่ท่านหามาได้โดยธรรม ท่านก็ย่อมจะเลี้ยงตนให้เป็นสุขเลี้ยงมารดาบิดาให้เป็นสุขเลี้ยงบุตรภรรยาคนใช้คนงานบริวารให้เป็นสุข เลี้ยงมิตรและอำมาตย์ให้เป็นสุขถ้าไม่ใช้อย่างนี้น่าติเตียนไหมคะ ก็เป็นเรื่องที่ท่านที่มีทรัพย์ก็จะได้รู้ว่าควรใช้ทรัพย์อย่างไรจึงจะถูกต้องและก็เป็นประโยชน์ พระผู้มีพระภาคตรัสต่อไปว่าอีกประการหนึ่ง อริยสาวกย่อมป้องกันอันตรายทั้งหลายที่เกิดแต่ไฟแต่น้ำแต่พระราชาแต่โจรหรือแต่ทายาทผู้ไม่เป็นที่รักเห็นปานนั้น ด้วยโภคทรัพย์ที่ตนหามาได้ด้วยความขยันหมั่นเพียรสั่งสมขึ้นด้วยกำลังแขนมีเหงื่อโทรมตัวประกอบในธรรมได้มาแล้วโดยธรรมกระทำตนให้สวัสดีนี้เป็นฐานะข้อที่สองที่อริยสาวกนั้นได้ถึงแล้ว คือถึงโดยควรแก่เหตุได้บริโภคแล้วโดยควร นอกจากจะบริโภคแล้วก็ยังจะต้องเตรียมคิดป้องกันอันตรายทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจากไฟจากน้ำจากโจรจากพระราชาหรือว่าจากทายาทผู้ไม่เป็นที่รัก ซึ่งก็ต้องเป็นการใช้โภคทรัพย์ในการที่ป้องกันอันตรายทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นกับตน นี่ก็เป็นการใช้ทรัพย์ในทางที่ควรแก่เหตุ พระผู้มีพระภาคตรัสต่อไปว่า อีกประการหนึ่ง อริยสาวกเป็นผู้ทำพลีห้าประการ คือ ญาติพลี อติถิพลี ปุพพะเปตพลี ราชพลี เทวตาพลี ด้วยโภคทรัพย์ที่ตนหามาได้ด้วยความขยันหมั่นเพียร สั่งสมขึ้นด้วยกำลังแขน มีเหงื่อโทรมตัวประกอบในธรรมะ ได้มาโดยธรรมะ นี่เป็นฐานะข้อที่สามที่อริยสาวกนั้นได้ถึงแล้ว คือถึงแล้วโดยควรแก่เหตุ ได้บริโภคแล้วโดยควร สำหรับญาติพลีนั้นก็คือสละเพื่อสงเคราะห์ญาติ อติถิพลีก็เป็นการต้อนรับแขก ปุพพะเปตพลี อุทิศแก่ผู้ที่ตายไปแล้ว ราชพลี แก่ประเทศ เทวตาพลี อุทิศแก่เทวดา เป็นชีวิตปกติธรรมดา มีญาติมีแขกมีเรื่องที่จะต้องกระทำบุญอุทิศแก่บุคคลที่ตายไปแล้ว ก็เป็นเรื่องชีวิตตามปกติที่ท่านดำเนินไปโดยควรแก่เหตุ และก็เป็นผู้ที่ได้บริโภคทรัพย์แล้วโดยควร พระผู้มีพระภาคตรัสต่อไปว่า อีกประการหนึ่ง อริยสาวกย่อมยังทักษิณาอันมีผลในเบื้องบน ให้อารมณ์อันเลิศมีสุขเป็นวิบากเป็นไปเพื่อเกิดในสวรรค์ ให้ตั้งไว้เฉพาะในสมณพราหมณ์ ผู้งดเว้นจากความประมาทมัวเมา ผู้ตั้งอยู่ในขันติและโสรัจจะ ฝึกฝนตนผู้เดียว ยังตนผู้เดียวให้สงบ ยังตนผู้เดียวให้ดับกิเลส เห็นปานนั้น ด้วยโภคทรัพย์ที่ตนหามาได้ ด้วยความขยันหมั่นเพียร สั่งสมด้วยกำลังแขน มีเหงื่อโทรมตัว ประกอบในธรรมะ ได้มาโดยธรรมะ นี่เป็นฐานะข้อที่สี่ ที่อริยสาวกนั้นได้ถึงแล้ว คือถึงโดยควรแก่เหตุ ได้บริโภคแล้ว โดยควร ดูกระคฤหบดี อริยสาวกนั้นชื่อว่าเป็นผู้กระทำกรรม อันสมควรสี่ประการนี้ ด้วยโภคทรัพย์ที่ตนหามาได้ ด้วยความขยันหมั่นเพียร สั่งสมขึ้นด้วยกำลังแขน มีเหงื่อโทรมตัว ประกอบในธรรมะ ได้มาโดยธรรมะ ดูกระคฤหบดี โภคทรัพย์ของใครๆ ถึงความสิ้นไป นอกจากกรรมอันสมควรสี่ประการนี้ เราเรียกว่าสิ้นเปลืองไปโดยใช่เหตุ ส่วนโภคทรัพย์ของใครๆ ถึงความสิ้นไปด้วยกรรมอันสมควรสี่ประการนี้ เราเรียกว่าสิ้นเปลืองไปโดยเหตุอันควร สิ้นเปลืองไปโดยสถานที่ควร ใช้สอยโดยสมควรแก่เหตุ นี่ก็เป็นชีวิตประจำวันที่ท่านผู้ฟังจะพิจารณาแล้วก็จะได้ใช้โภคทรัพย์ของท่านให้เป็นประโยชน์ พระผู้มีพระภาคตรัสต่อไปว่าโภคทรัพย์ทั้งหลายเราได้บริโภคแล้ว คนที่ควรเลี้ยงเราได้เลี้ยงแล้ว เราได้ข้ามพ้นอันตรายทั้งหลายไปแล้ว ทักษิณามีผลอันเลิศเราได้ให้แล้วอันหนึ่ง พลีกรรมห้าประการเราได้กระทำแล้ว ท่านผู้มีศีลสำรวมอินทรีย์ประพฤติพรหมจรรย์เราได้บำรุงแล้ว บัณฑิตอยู่ครอบครองเรือนพึงปรารถนาโภคทรัพย์เพื่อประโยชน์ใด ประโยชน์นั้นเราได้บรรลุแล้วโดยลำดับ กรรมที่ไม่เดือดร้อนในภายหลังเราได้กระทำแล้ว นรชนผู้มีอันจะตายเป็นสภาพเมื่อคำนึงถึงเหตุนี้เป็นผู้ตั้งอยู่แล้วในธรรมะของพระอริยะ บัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญเขาในโลกนี้ทีเดียว ครั้นเข้าละไปแล้วย่อมบันเทิงในโลกสวรรค์ พระมหากรุณาของพระผู้มีพระภาคที่ได้ทรงแสดงพระสูตรนี้ ก็เพื่อที่จะให้เห็นสภาพธรรมะของจิตใจตามความเป็นจริงว่าทุกท่านที่เป็นสัตว์โลกปรารถนาอะไร และเหตุที่จะให้ได้สมความปรารถนานั้น และเมื่อได้สมความปรารถนาแล้วควรใช้โภคทรัพย์นั้นอย่างไร จึงจะเป็นทางที่สมควร เพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นผู้ที่ได้บำเพ็ญเหตุมาแล้วที่เป็นผู้ที่ได้รับผลของกุศลกรรมในอดีต สมความปรารถนาในปัจจุบันชาตินี้แล้วท่านก็ควรที่จะได้ใช้โภคทรัพย์นั้นให้เป็นประโยชน์ที่สมควร ตามที่ได้ทรงแสดงไว้แล้วด้วย ขณะที่ใช้ทรัพย์ เจริญสติปัฏฐานได้ไหมคะ ได้ทุกประการเพราะเหตุว่าการใช้ทรัพย์ที่กล่าวมาแล้วนั้นก็เป็นการกระทำของพระอริยสาวกทั้งนั้น สำหรับเรื่องของการเจริญกุศลแม้ในขั้นของทาน เพื่อความละเอียดที่ท่านจะเห็นได้ว่าแม้แต่เป็นกิจเล็กๆน้อยๆแต่ก็เป็นการกุศลที่ท่านไม่ควรจะละเลย เพราะเหตุว่าบางท่านคิดแต่เพียงในเรื่องของ การสละทรัพย์สมบัติหรือว่าวัตถุแต่ว่า แม้จะเป็นสิ่งที่เล็กน้อยโดยที่ท่านไม่คิดว่าจะเป็นกุศล แต่ว่าความจริงก็เป็นกุศลเพราะว่าในขณะนั้น ท่านมีเจตนาที่จะให้ผู้อื่นได้รับประโยชน์สุข ขอกล่าวถึงพระสูตรซึ่งก็เป็นสูตรที่สั้นๆแต่ก็เป็นการรวมกุศลทุกขั้น ในสังยุตตนิกายสคาถวรรควนโรปสูตรที่เจ็ด มีข้อความว่า เทวดาทูลถามว่า ชนพวกไหนมีบุญเจริญในการทุกเมื่อทั้งกลางวันและกลางคืน ชนพวกไหนตั้งอยู่ในธรรมะสมบูรณ์ด้วยศีลเป็นผู้ไปสวรรค์ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ชนเหล่าใดสร้างอาราม คือสวนไม้ดอกไม้ผล ปลูกหมู่ไม้ซึ่งใช้ร่มเงาได้ สร้างสะพาน และชนเหล่าใดให้โรงน้ำเป็นทาน และบ่อน้ำ ทางบ้านที่พักอาศัย ชนเหล่านั้นย่อมมีบุญเจริญในการทุกเมื่อทั้งกลางวันและกลางคืน ชนเหล่านั้นตั้งอยู่ในธรรมะสมบูรณ์ด้วยศีลเป็นผู้ไปสวรรค์ ครบทั้งทาน ทั้งศีล ทั้งปัญญา ในสารัตถปกาสินีอรรถกถามีคำอธิบายว่า คำว่าอารามะโรปา หมายถึงผู้ปลูกสร้างสวนไม้ดอกและสวนไม้ผล คำว่าอารามะหมายความถึงสวนไม้ดอกและสวนไม้ผล วนโรปาได้แก่ผู้ทำการสร้างเจดีย์ต้นโพที่จงกรมมณฑปกุดีถ้ำที่พักกลางคืนกลางวันโดยทำการล้อมเขตในป่าซึ่งเป็นเองวนะคือป่าธรรมชาติที่เป็นเองโดยไม่ต้องปลูกสร้าง ผู้ปลูกต้นไม้ให้ร่มเงาชื่อว่าผู้ปลูกสร้างป่าเหมือนกัน ถ้ามีเจตนาที่จะปลูกเพื่อจะให้บุคคลอื่นได้รับประโยชน์ ในขณะนั้นก็เป็นกุศลจิต คำว่าเสตุการกาผู้สร้างสะพานหมายถึงผู้สร้างสะพานขึ้นในที่ไม่สม่ำเสมอ และหมายถึงผู้ให้เรือสำหรับข้ามน้ำด้วย ถ้าพื้นที่ดินไม่เรียบไม่สะดวก ท่านก็มีกุศลศรัทธาที่จะทำที่ไม่สม่ำเสมอนั้นให้เสมอ ก็มีกุศลศรัทธาที่จะให้ความสะดวกแก่บุคคลอื่นก็เป็นกุศล คำว่าปปาได้แก่ศาลาสำหรับให้น้ำดื่ม คำว่าอปัสยังที่อาศัยได้แก่เรือนสำหรับอยู่ คำว่าบ่อน้ำมีสระโบกขรณีเป็นต้น ข้อว่าบุญย่อมเจริญทุกเมื่อ ความว่าเมื่อตรึกคือคิดอยู่ด้วยอกุศลวิตกก็ตาม หรือหลับอยู่ก็ตาม บุญไม่เจริญ ก็คงจะเป็นอนุสติเตือนให้ท่านผู้ฟังระลึกได้ว่าท่านเจริญบุญกุศลทั้งกลางวันและกลางคืนหรือเปล่า เพราะเหตุว่าถ้าขณะใดที่ตรึกลึกคิดด้วยอกุศลวิตก หรือในขณะที่หลับอยู่ บุญไม่เจริญ ถ้าตรึกลึกคิดไปในเรื่องของอกุศลมาก บุญเจริญได้ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นเครื่องเตือนให้ท่านได้ระลึกว่าใจของท่านตรึกหรือว่าคิดไปในเรื่องของกุศลมาก หรือว่าในเรื่องของอกุศลมาก เพราะว่าขณะใดก็ตามที่ตรึกอยู่ด้วยอกุศลวิตกก็ตาม หลับอยู่ก็ตาม ขณะนั้นบุญไม่เจริญ ท่านกล่าวว่าบุญย่อมเจริญทุกเมื่อ หมายความว่าเมื่อใดเข้าระลึกได้ เมื่อนั้นบุญย่อมเจริญ ระลึกได้คือสติ ระลึกเป็นไปในทาน ระลึกเป็นไปในศีล ระลึกเป็นไปในความสงบของจิต ระลึกเป็นไปในกายเวทนาจิตธรรมะ คือสติปัฏฐาน เพื่อจะให้ปัญญารู้สภาพนั้นถูกต้องตามความเป็นจริง ท่านกล่าวว่าบุญย่อมเจริญทุกเมื่อ จำกัดเวลาให้บุญเจริญหรือเปล่าว่าขณะนี้ไม่ได้ขณะนั้นไม่ได้ ข้อความในอรรถกถามีว่าท่านกล่าวว่าบุญย่อมเจริญทุกเมื่อ หมายความว่าเมื่อใดเข้าระลึกได้ เมื่อนั้นบุญย่อมเจริญ การเจริญสติปัฏฐานก็เช่นเดียวกับการที่จะระลึกเป็นไปในทานในศีลในความสงบของจิตคือ ขณะใดที่ระลึกได้ ถ้าระลึกเป็นไปในกายในเวทนาในจิตในธรรมะ เมื่อนั้นบุญย่อมเจริญ ตั้งอยู่ในธรรมะ สมบูรณ์ด้วยศีล เพราะตั้งอยู่ในธรรมะนั้น สมบูรณ์ด้วยศีลนั้น ผู้ทำบุญทั้งหลายดังที่กล่าวมานี้ กุศลธรรมทั้งสิบประการ ย่อมบริบูรณ์ บุญญกิริยาวัตถุสิบ กิริยาของบุญ การกระทำของบุญ ไม่ใช่มีแต่เฉพาะทานอย่างเดียวเท่านั้น บุญญกิริยามีสิบประการ คือหนึ่ง ทาน การให้วัตถุเพื่อประโยชน์สุขแก่ผู้รับ สอง ศีล ได้แก่ความประพฤติทางกายทางวาจา ที่เป็นกุศลคือไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นให้เดือดร้อน บุญญกิริยาประการที่สาม คือภาวนา การอบรมจิตให้สงบคือสมถภาวนาหนึ่ง และการอบรมให้เกิดปัญญาวิปัสสนาภาวนาหนึ่ง นอกจากนั้น บุญญกิริยาก็มี อปจายนะ การอ่อนน้อมต่อผู้ที่ควรอ่อนน้อม นี่ก็เป็นบุญ เพราะว่าจิตใจในขณะนั้นไม่หยาบกระด้างด้วยมานะความถือตน แต่ว่าเป็นบุคคลที่อ่อนน้อมแก่ผู้ที่ควรอ่อนน้อม บุญญกิริยาประการที่ห้าคือไวยวัจจะ การสงเคราะห์แก่ผู้ที่ควรสงเคราะห์ ไม่เลือกสัตว์บุคคลผู้ใดที่อยู่ในสภาพที่ควรสงเคราะห์ช่วยเหลือให้ความสะดวกให้ความสบายท่านก็ควรจะสงเคราะห์แก่ผู้นั้นแม้เพียงเล็กน้อยในขณะนั้นก็เป็นกุศลจิตเป็นบุญญกิริยาวัตถุ ประการที่หกปัตติทานะ การอุทิศส่วนกุศลให้บุคคลอื่นได้ร่วมอนุโมทนาซึ่งจะเป็นเหตุให้กุศลจิตของบุคคลอื่นเกิดได้ ประการที่เจ็ดปัตตานุโมทนาการอนุโมทนาแก่ผู้อื่นที่ได้กระทำกุศล เพราะเหตุว่าถ้าเป็นคนพาลไม่สามารถจะอนุโมทนาได้เลย เพราะฉะนั้นขณะใดที่ได้ทราบการกระทำบุญกุศลของบุคคลอื่น ท่านควรเป็นผู้ที่มีจิตยินดีชื่นชมอนุโมทนาในกุศลกรรม ที่ท่านได้ทราบนั้น ไม่ใช่เป็นผู้ที่ตระหนี่แม้แต่จะชื่นชมยินดีในบุญกุศลของบุคคลอื่นก็เกิดไม่ได้เรียกว่าเป็นไปไม่ได้ บุญญกิริยาประการที่แปดคือธรรมเทศนาการแสดงธรรมแก่ผู้ต้องการฟังไม่ว่าเป็นญาติมิตรสหายหรือบุคคลใดก็ตามซึ่งท่านสามารถจะอนุเคราะห์ให้เขาได้เข้าใจเหตุผลในพระธรรมวินัยท่านก็ควรที่จะได้แสดงธรรมแก่บุคคลนั้น บุญญกิริยาประการที่เก้าคือธรรมสวนะ การฟังธรรม เพื่อความเข้าใจเป็นบุญแต่ถ้าเพื่ออกุศลจิตไม่ใช่ เพราะฉะนั้นท่านก็ควรจะได้ทราบจิตใจของท่านโดยละเอียดว่าในการฟังนั้นจิตใจเป็นอย่างไร บุญญกิริยาประการที่สิบคือทิฏฐุชุกรรมการกระทำความเห็นให้ตรงตามสภาพธรรมะและเหตุผลของสภาพธรรมะนั้นๆธรรมะใดที่เป็นกุศล ก็ให้เข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริงว่าเป็นกุศลจริงๆธรรมะใดที่เป็นอกุศลก็ให้พิจารณากระทำความเห็นให้ตรงตามสภาพธรรมะจริงๆว่าสภาพธรรมะนั้นเป็นอกุศล ไม่ปะปนกุศลธรรมกับอกุศลธรรม เพราะฉะนั้นเรื่องของการเจริญกุศล ก็เป็นสิ่งที่ควรจะสะสม เท่าที่สามารถจะกระทำได้ไม่ควรเป็นผู้ประมาท สำหรับเรื่องของทานอีกเรื่องหนึ่งเป็นข้อคิดสำหรับท่านผู้ฟัง เพื่อให้กุศลของท่านเจริญทุกโอกาสที่จะเป็นได้ ในสังยุตตนิกายสคาถวรรค เสรีสูตรที่สาม มีข้อความว่าเสรีเทพบุตรได้มาเฝ้าพระผู้มีพระภาค ครั้นยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้กล่าวคาถาทูลถวายพระผู้มีพระภาคว่า เทวดาและมนุษย์ทั้งสองพวกต่างก็พอใจอาหารด้วยกันทั้งนั้น เออก็ผู้ที่ไม่พอใจอาหารชื่อว่ายักษ์โดยแท้ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสตอบเสรีเทพบุตรด้วยพระคาถาว่า ชนเหล่าใดมีใจผ่องใสให้ข้าวและน้ำด้วยศรัทธา ข้าวและน้ำนั้นแลย่อมพนอเขาทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เพราะเหตุนั้นสมควรเปลื้องความเหนียวแน่นเสีย ครอบงำมลทินของใจเสีย พึงให้ทาน บุญเท่านั้นย่อมเป็นที่พึ่งของเหล่าสัตว์ในโลกหน้า ข้อความเหมือนกับจะซ้ำกับที่ได้ทรงแสดงไว้ แต่ว่าเรื่องทุกเรื่องในพระไตรปิฎกก็มีประโยชน์เกื้อกูลแก่ท่านผู้ฟัง แต่ละสูตรทีเดียว ข้อความต่อไป เสรีเทพบุตรได้กราบทูลว่า น่าอัศจรรย์พระเจ้าข้า ไม่เคยมีมาพระเจ้าข้า พระดำรัสนี้พระผู้มีพระภาคตรัสแจ่มแจ้งแล้ว ทำไมแจ่มแจ้งกับเสรีเทพบุตร แจ่มแจ้งแก่เสรีเทพบุตรเพราะเหตุว่าท่านได้เกิดเป็นเทพบุตร ได้เสวยผลของบุญ ได้รับผลของบุญที่ได้กระทำไว้แล้วในอดีต เป็นการพิสูจน์พระดำรัสของพระผู้มีพระภาค เพราะฉะนั้นธรรมะจึงแจ่มแจ้งแก่เสรีเทพบุตร